สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม ทาง แอป Bolt ก็ได้มีการ แจ้งเตือนเรามานะครับผมว่าให้ทำการ ตรวจสอบตัวตนนะครับ ขั้นตอนนี้จะ ยืนยันตัวตนของของเรานะครับผมและช่วยป้องกันบัญชีจากโจรกรรม ข้อมูลระบุตัวตน อ่า ต้องอนุญาตเข้าถึงกล้องเซลฟี่นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผมก็ให้ทำการดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับผม เราก็ มาดำเนินการกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราทำการอ่านข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าถัดไปครับผม หลังจากนั้นนะครับผม ทางแอปเขาก็จะ แจ้งเราว่าถ่ายเซลฟี่ในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับผม อ พอเราทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าถัดไปครับผม กดคำว่าถัดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เขาก็ มี ข้อความมาบอกว่าให้ถอดเครื่องประดับออกให้หมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น แมสนะครับหรือว่าแว่นตานะครับผม อ่า หรือว่าหมวกกันน็อกนะครับผมหน้ากากอนามัยหรือเครื่องประดับอื่นๆนะครับผม พอเราทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคำว่าถัดไปครับผม กดคำว่าถัดไปครับหลังจากนั้นนะครับผมเขาก็จะบอกเราว่าให้ยกโทรศัพท์ขึ้นเพื่อให้อยู่ในระดับสายตานะครับผม เราจะทำการ เซลฟี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดกล้องครับ กดคำว่าเปิดกล้อง หลังจากนั้นนะครับผมเราก็หาตรง ที่มันมีแสงสว่างนะครับ อ่าเข้ามาใกล้ๆหน้าเราหน่อยนะครับผม เราก็กดถ่ายได้เลยครับ เราทำการถ่ายรูปหน้าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรวจสอบคุณภาพของ รูปภาพนะครับผมเซลฟี่ของฉันชัดดีนะครับผม แล้วก็ในเมื่อเราได้รูปที่ต้องการแล้วนะครับผม เราก็กดคำว่าภาพเซลฟี่ของฉันชัดดีนะครับผม อ่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการถ่ายใหม่ก็กดคำว่าถ่ายภาพใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ยืนยันนะครับผม อ่ากด กดเลยครับ กำลังยืนยันนั่งและผ่อนคลายเพราะอาจใช้เวลาถึงสามนาทีจึงจะเสร็จ สมบูรณ์อ่า เขามีการแจ้งเตือนเรามานะครับผม เรา อ่ายืนยันเสร็จสมบูรณ์เรายืนยันตัวตนของคุณเรียบร้อยแล้ว อาจจะใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีนะครับผม เราก็กดคำว่าเรียบร้อยครับ โอเคครับผมเราก็ได้ดำเนินการตามที่แอป Bolt เขาแจ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีกรณีหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเขาได้พิมพ์มา มาบอกนะครับว่า ทางแอปมีการแจ้งเตือนให้เราทำการระบุตัวตนโดยการเซลฟี่ แล้วพี่เขาไม่ดำเนินการนะครับ อาจจะ โดนบล็อกได้นะครับผมอาจจะถูกบล็อกได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ให้ดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับ เพื่อนๆได้ทราบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ